อีพ่อเข้าไปในบ้านได้แม่เป้งกับไข่มดแดงมาสดๆ บ่ทันได้แยกกันพู้นเด้ หมู่เจ้าว่านี่ โว้ย สดคักสดแน่ ลูกน้องอีพ่อไปหามา เพิ่นมักหาเด้ แต่ว่าบ่กิน เอามาขายอย่างเดียว หมู่เจ้าว่าถุงนี่ ถุงใหญ่ๆ นี่ จักบาท เชื่อบ่ ถ้าบอกว่า 200 บาท หมู่เจ้าสิเชื่อบ่ แม่ว่าแต่ซื้อในตลาดนี่บ่ได้แล้ว หรือไปขายในแม่ค้าเพิ่นเอาไปขายในตลาด ได้เงินบ่ต่ำกว่าพัน พันกว่าบาทพู้นแล้วเนาะ ถุงบักใหญ่หนึ่งเว้ย ได้มาเพิ่นก็บ่นี่เด้ เพิ่นก็บ่แยก บ่ทันได้แยกเลยเด้ อีพ่อก็ว่าเอาใส่ถุงมาเลยว่าซั่น ทั้งแม่เป้งทั้งไข่มดแดงรวมกัน อุ้ย บักหลายเลยแหละ ไข่มดแดงก็หลาย มื้อนี้ก็คิดเมนูบ่ออก เพราะว่าหยังว่าติ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ของในตู้ก็บ่คอกบ่ครบ ก็เลยมีปลาดอลลี่ของคนน้อย ก็เลยว่าสิต้มใส่ปลานี่แหละ ต้มใส่ปลาดอลลี่นี่ล่ะจ้า ต้มยำธรรมดานี่แหละ ต้มลาวๆ เบิ่งก่อนนะ ขอกตะไคร้ก็บ่มี มีแต่ข่าจ้า ก็ตำบักพริกกับหอมแดงใส่ลงไปเลยนี่แหละ บ่เป็นหยัง แต่ปลาดอลลี่มันก็บ่คาวดอกเนาะจ้า มีอะไรก็ใส่เท่านั้น ไม่มีไม่ใส่ อีแม่ก็ปรุงรสไปเลย ก็สิมาหั่นปลาดอลลี่เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเว้ย ต้มยำปลาดอลลี่ลองเบิ่งแล้วใส่ไข่มดแดง <laughs> สิเป็นรสชาติแนวใดก็ลองมาชิมเบิ่งล่ะจ้า เทื่อแรกเนาะ การเฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดบ่มีถูกดอกจ้า มีหยังก็ใส่ไปเบิดนั่นแหละ ใส่ลงไปแนวแซ่บๆ นัวๆ นั่นแหละจ้า บ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านั่นล่ะจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คือจั่งผงนัวนั่นแหละ ก็ใส่บักเขือเทศเพิ่มสีสันไปนำเนาะจ้า หันมาเบิ่งบัดนี้แม่เป้งกับไข่มดแดงเฮา ป๊าด บ่แม่นไปแหย่เองเป็นหยังวะติ ว้าย มดแดงจ้า กัดจ้า บ่แม่นเจ้าของไปแหย่ไข่มดแดงเองพุ้นล่ะ ปวดแสบปวดร้อนไปเบิด เต้นอยู่เด้นี่ <laughs> ไม่พอเลยจ้า ใส่จุกๆ ไปเลยเนาะจ้า ใส่ไปแล้วเต็มตะกร้าบักใหญ่ ยังตักเอาทัพพีอีกทัพพีหนึ่งจนล้นทัพพีพุ้นล่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไป คนโคเลโคเล คลุกเคล้าให้เข้ากัน ป๊าด เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้า หลังจากนั้นอีแม่ก็สิมาทำการก้อยคือกันล่ะจ้า สิก้อยไข่มดแดงพุ้นล่ะ ก็มาหั่นมาซอยหอมแดงแล้วก็บักพริกเนาะจ้า ผักเผือกก็ไม่มีเหมือนเดิมจ้า ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าไปซื้อตอนนี้ก็คือสิบ่มีแล้วล่ะ เพราะว่าหยังว่าติ มันทุ่มกว่าแล้ว ตลาดก็สิวายเบิด หลังจากนั้นก็สิมาละมาก้อยล่ะจ้า ก็ก้อยธรรมดาปกตินี่แหละ มีบักพริก ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลาร้าใส่ลงไปเนาะจ้า อีแม่ก็จะใส่น้ำต้มไปจักหน่อยเนาะจ้า เพื่อยามมันคนมันจะได้มีน้ำ มันสิบ่เค็มโพด แล้วก็ใส่ไข่มดแดงและแม่เป้ง โว้ย หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ สดบ่สด เต้นแนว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  แล้วก็ใส่หอมแดงกับไอ้พริกลงไป เจ้าเห็นก้อยไข่มดแดงอีแม่ก็จะเอ็นท้องแข็งอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ อีแม่บ่ได้คั่วแม่เป้ง แต่แม่อีแม่ก็กลับไปคั่วอยู่ดอกเด้อจ้า อันนี้ก็จะมีเสียงแทรกแน่เนาะ เพราะว่าคนน้อยก็เล่นนี่ล่ะ เล่นของเล่นน้องแนงน้องแนงเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ต้องขอโทษขออภัยในความมีเสียงแทรกมา บัดนี้แต่งพาข้าวลง ป๊าด ต้มแม่ต้มปลาดอลลี่ใส่ไข่มดแดงแซ่บคัก บ่คิดว่าสิเฮ็ดแซ่บได้ขนาดนี้ ส้มป่อยลอยคือหนังนี่ ขนาดเครื่องบ่ค่อยครบเด้ก็แซ่บคักแซ่บแน่ บ่มีผงบ่มีผักอิหยังก็แซ่บเลยจ้า บ่คงบ่คาว ไข่มดแดงก็ป๊าด อีแม่คั่วมาแล้วเด้อ คั่วมาแล้วเด้อ อีแม่ก็กินคักกินแน่ โอ้ย เจ้าของก็แฮ่งเป็นแม่ลูกอ่อน บัดนี้ก็กินแม่เป้ง อีแม่นี่บ่เคยคะลำคะลอกอิหยังดอก กินได้ทุกสิ่งทุกอย่างอีหลี ถ้าว่าเรื่องกินนี่ แต่ก็บ่เคยแพ้จักเทื่อ